สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ปีโป้นะครับจาก The One Fitness and Pool นะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจการออกกำลังกายนะครับ ในเรื่องของกระชับสัดส่วน สร้างกล้ามเนื้อ ลดน้ำหนักนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาเทรนเนอร์ปีโป้ได้ที่ The One Fitness and Pool เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์พร้อมนะครับ อยู่ที่ The One Fitness and Pool นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจในการออกกำลังกาย อยากเพิ่มกล้ามเนื้อ อยากลดไขมัน สามารถเข้ามาพูดคุยกับผมก่อนได้เลย และที่สำคัญนะครับ ใครอยากมี buddy ในการเล่นเวท สามารถเข้ามาปรึกษากับผมโค้ชพร้อมก่อนได้เลยครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมมาเข้าคลาสผมกันเยอะๆ ความสนุกรอพวกคุณอยู่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเทรนเนอร์เนมนะคะเนมเนี่ยจะดูแลลูกค้าหลายกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นการลดไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้อหรือการลดน้ำหนักค่ะ หรือแม้จะเป็นการออกกำลังกายแบบที่ถูกต้อง ส่วนตัวเนมเนี่ยจะสอนคลาสโยคะ fly และ Beginner Step หรือว่า Aerobic Step นั่นเอง จะเน้นการเข้าใจง่ายท่าที่ถูกต้อง แล้วก็ความสนุกสนานค่ะ ใครที่อยากมา train กับเนมนะคะ สามารถเข้ามาใน The One Fitness and Pool ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ